ามตัว
ออนไลน์ก็แตบหนึ่งปี
ขยับขึ้นมา ถือหกร้อยเลย เลขสามตัว
โอ้หกร้อย
ฟังนะพี่น้อง
เท่าไหร่
ไม่อะไรเว้ยร้อยละห้าหมื่น
ร้อย ร้อยละหาหมื่น
โอ้ มาสามอยู่เนาะ
ก็อย่าว่าไรดอกว่าไรเขาก็ว่าเฮาขี้คุย
คุยอีกแล้ว
อืมคุยอีกแล้ว
พุ่นน่ะเบิ่งโลดแล้วเหน็บไว้ไผยาพุ่นหลักฐานแล้วโซ่บ่ได้ซื้อตัว
ว่ากระโซ่สิ
ใส่ละไผ่หยาใส่ละพ่อจ้อย
เบิ่งดูพุ่น
สิสิสิไฮโซ่วัดเลย
โอ้ยอะหยาอยู่คุณพี่น้อง
เราไป
สิ
ดูดู
เอาเงินมาแล้วดิหั่นน่ะ
ขั้นนี่บินบินในพันเอาเนี่ย
บนล่างบนล่างมาแล้ว
เอาเบิ้งเป็นควนตา
โอ้พี่น้องก็บ่เห็นน้ำระบาดนี่
เออว่าว่าให้เบิ้งละ
โซ่บ่ได้
เพราะว่า
ถือจักแสน
ถือกบนล่างสุบินเนาะ
สามแสนบ่พ่อ
สามแสนเลขสองตัวหกบินหกบินว่าเก้ารถ
หกศูนย์กับสองเก้าไว้เนาะ
เก้ารถ
ขอซับพ่อจ้อยหน่อยนะ
สามแสน หกแสนอุ้ย
เอาหกบินหกบินบนล่างก็บิน
หกบินก็หกหมื่นแล้ว
นี่ละคือเอา คือเอาให้เบิ้งนี่แหละ
พุ่นดูพุ่น
บินละหมื่นละหมื่นเนาะ
เอานี่เด้อพี่น้อง อันที่ว่า
ปฏิว่าตัวติ
แล้วนี่โค้งสุดท้ายนี่
อืม
ปฏิว่าพ่อจ้อยขี้คุย
มานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่น
โลดบัดนี้พ่อจ้อย
เดี๋ยวสิว่าบ่บอกขั้นประท้ายแล้วเข้าไปซื้อ
อ่
เอา
นี่บ่
เออน่ะ
า
มีมีคำเด็ดพร้อมบ่พ่อคำคมพร้อมบ่
อีกแล้วบ่พ่อจ้อย
โอ้ยบ่หลายผู้หลายหางซ้ำ
เดี๋ยวเสียบ่บอก
มาแม่พ่อจ้อยเหรอดิ
อืม
ให้เพิ่นอย่างนั้นก้อนแมง
หืม
เตรียมหยัง
มานั่งเว้าสู่พี่น้องฟังน้ำตัว
บอกไปนำ บอกไปนำผู้ที่ทายกับ
แล้วแล้ว
ทาย
เอา
แล้วแล้ว
ไปนำ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่น้องโอ
สวัส้ดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายแหละ ผู้ใดได้แน่ว่าได้หลาย
ถืออีหลีติพ่อจ้อย
พ่อจ้อย
นี่ตัวนั่นพ่อจ้อยตัดห้อนลุงเด็กน้อยหัวทบมือนี่ก็ซื้อถือ
โค้ง โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
พันธีว่าบ่เห็นเนาะพ่อจ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวปฏิว่าว่าเห็น
ค่ะ
ห้าหกศูนย์บ่พ่อ
แมน
หกศูนย์พร้อม
ไปไส
ตัวเน้น
ไปไสก็บ่พ่อจ้อยบ่ไปพ่อจ้อยยืนอยู่แค่แปดเก้ากับหกศูนย์เท่านั้น
จ้าพ่อแล้วจ้า
บาทนี้พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟัง
ฝันแล้วมันบ่พ่อจ้อย
แมนความฝันต่องวดนี่แม่นแล้วก็คิ้วความ
ครับ
พ่อจ้อยไฟถุงกระเที่ยวเลี้ยงไปครับกับปืนบอกหนึ่งครับ
อืม
ปืนแก๊บบอกหนึ่งครับ ไฟไปไฟไปเล่ยางไปเล่ไปเห็นรถสิบล้อ จอดเที่ยงกันอยู่สามคัน มานี่บักหาหนึ่งเลยยางมาอุ้ยเจ้าไพ่ปืนมั่งได้ตำรวจสิจับเจ้าดิจุจ้อยว่าซั่นเขาว่าน่ะ
อืม
โอ้ยจับบ้างเลยหรอก อีหลีเขาจับอีหลีมามาปืนมาซั่นเขาจะเอาไปเสี่ยงไว้ให้ว่าซั่น มันกับมาปลดปืนออกจากบ้าพอไงจ้อย ไปเสี่ยงแม่มันจังได๋ค่อยเอาไปห้อยไว้ข้างรถสิบล้อแม่
เสียงติ
อืม
เสี่ยงแมงบ่ว่าซั่นซั่นดอกว่า นี่ละมันบ่เห็นหรอกเอาไว้นี่ละว่าซั่น เอาไว้เทิงรถสิบล้อแล้วว่า
คือเสียงมีปริศนาแท้เนาะ
อ่า เอาเสียงจังซั่นกันว่ามึงว่าดีแล้วก็ดีตัวซั่นดอกเอาไว้ห้อยไว้ข้างรถสิบล้อ รถสิบล้อนั่นสิมีคนเต็มอัดยัดเทิงสามคัน พ่อจ้อยก็เลยสียองๆไปถามมึงเอ้าพวกเจ้าไปใส่ว่างใดเขาไล่ออกงานว่าซั่น
ครับ
มีแต่ไม่ยิ่งกว่าจ้อยเขาไล่ออกงานไปถามขั้นนี้ก็ว่าไล่ออกงานไปถามขั้นนี้ก็ว่าไล่ออกงานไปถามขั้นนี้ก็ว่าไล่ออกงานเลขสิออกอีหลีอ่าอย่าว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเลขออกอีหลีก็จังจะเบิ่งว่ามันสิออกอีหลีหรือออกอีเหลน
ครับ
อ่า
ไปถามเมื่อใดก็ว่าไรออกงาน
อ่าไล่ออกงานป่านนี้พ่อจ้อยก็เลยกลับขึ้นมาหาบางนั้นบางนั้นก็ยืนอยู่หั่นล่ะพ่อจ้อยก็เลยย่างกลับขึ้นมาหนทางเก่าล่ะ
ครับ
ย่างมาเลยเห็นหมาไล่กัดไก่อยู่บัดนี้ถือกังบนข้างล่างอีกแล้วงวดเนี่ย
อืม
อืม
โถ่
กัดไก่กัดบ่เป็นกัดแม่มันดิกัดลูกมันตัวน้อยๆบอยไหมแหม
ครับ
จับกัดทั้งขาสองขาจับขึ้นมาเสียซีดบบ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 บัดนี้พ่อจ้อยได้แล่นไปไปไล่แล่นไก่น้อยตายไก่น้อยตัวนั้นก็บบลงมันก็แล่นหนีมาพ่อจ้อยเลยไปจับจับบอกไก่น้อยนะจับขึ้นมาบ่มีหมองหมากัดขากับบ่บาดบ่หยังพ่อจ้อยก็เลยมาเป่าเป่ามันเลยขึ้น
บ่ตาย
บ่ตายนี่ละเลขจุดจบก็คืออยู่นี่เลขเลขสิออกทั้งบนทั้งล่างเลขปืนนี่ลาดเปอร์เซ็นต์ทั้งบนพ่อจ้อยว่ารถ
ปืนนี่ก็ห้าแปด
บนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ก็จังเถอะเบิ่งว่าซีมันมาจากไสว่าเลขนั้นมันมาจากไสเอามาจากนี่เบิด
ผู้เพิ่นเคยตีถือเพิ่นตีไปนี่
เอามาจากความฝัน ยังครับ
มันได้เว้าสู่เพิ่นฟัง
ก็เพิ่นสิเห็นคลิปแล้วเพิ่นก็สิโทรมาหาพ่อจ้อยรถดอก
อืม โอ้
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันโทร
สองตัวนี่คือบ่อยู่น้ำหมู่พ่อจ้อย
จักมันเป็นจังไดบ่นี่
นั่นมีปริศนาอีกแล้วพ่อจ้อย
<laughs>
มันปริศนาดินี่
จักมันเป็นจังได
เลขตามมาพ่อแปดเก้ากับห้าศูนย์
ฟังคักๆฟังความฝันพ่อจ้อยคักๆแล้วเอาไปตีเอาครับหาลังเที่ยวพ่อจ้อยก็ตีบ่ถือเขียนบ่เลขแขวยายเขียวดำยายเชียงใหม่เชียงรายนี่เราเลยว่าระวังสามเก้าสองมันออกอีหลีแล้วเว้าอีหลีแล้วมันออกอีหลีแล้วว่ามันเฮ็ดจังไดก็สร้างเลขหนูแล้วว่าเลขหนูนี่ปิ้นหัวลงนี่หัวหัวมันปิ้นหัวลงนี่หนูสามตัวตายตัวหนึ่งนี่มันสิเป็นตัวอื่นบ่ได้แล้วว่าเป็นหกศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วบอกเลย
โอ้เขาก็เก่งจ้ะ
เก่งเด้ดีเนาะถือดี
ทำไมถ้าสิบ่ตีเป็นหนึ่งบ่หนู
เราบอกว่าเป็นเลขล่างอีกต่างหาก
โอ้ก็เป็นหนึ่งแหละ
ก็เนาะหนูเนาะ
มันตกลงมา
เราสิมีวิธีตีของเราอยู่
แต่ว่าเลขใหญ่เขียวดำนี่เป็นเลขพานนี่เราว่าเป็นเลขบนเราบอกพระเจ้าว่าเป็นเลขบนก็เป็นเลขบนอีหลีคือเราว่าอีหลีแต่ว่ายายได้ยินแล้วก็เฝ้าตี
ฝากส่งมาให้นะเตี้ย
เฝ้าตีแล้วเฝ้าส่งมาให้พี่น้องเฮามีความสุขเบิดทั่วประเทศไทยครับ
ตีแล้ว ส่งมาเด้อคุณแม่ เอฟ ซี รออยู่จ้า
แอดมินก็รอคือกันเด้อ
เราอยู่ เราอยู่
พ่อจ้อยก็ตีซ้ำนี่ละตีซ้ำเห็นนี่ละแต่ว่าพ่อจ้อยหักหลายก็คือ ห้าแปดสาม
โอ้
มักตัวนี้บ่พ่อ
มักหลาย
มักตัวนี้
พ่อจ้อยหนักห้าแปดสาม
ไปน้ำพ่อจ้อยครับผู้ใดอยากได้เงินผู้ใดบ่อยากได้ก็อยู่ซื่อๆแขวเทิงบ่ต้องว่าพ่อจ้อยคุยบ่ต้องว่าจังซั่นจังซี่
ตัวใดไปน้ำพอจอยน่ะ
ห้าแปดสามครับ
สองตัวเดี๋ยวพ่อจ้อย
สองตัวก็คือแปดสามห้าแปดครับตัวพ่อจ้อยมัก
แปดสามกับห้าแปด
แม่นเฮ็ดจังไดก็บ่หนีมันเป็นหยังก็ให้เป็นห้าแปดสามบักพ่อไส้นั่นมันเอาปืนน้ำพ่อจ้อยไปครับบักพ่อไส้มันก็ต้องเป็นห้าครับ
ครับ
รถสิบล้อจอดอยู่สามคันครับปืนมันก็ต้องเป็นแปดคันมันบ่เป็นตัวนี้คันมันเป็นบ้ามันก็สิออกหนึ่งศูนย์แปด
อืม
มันสิออกน้ำรถสิบล้อ
อันนี้คือพ่อ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่คิดว่ามันสิออกตัวนี้
บ่ทันได้ตีไปตัวนั้น
แมน
อันนี้คือพ่อจ้อยตี
แมนครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็ต้องให้เห็นกับหูกับตา
ค่ะ
ให้เป็นนิมิตที่ดีให้เป็นนิมิตแกล้งเขาขาวๆนี่คันสิไปคิดว่ากูฝันยังไงเนาะเมื่อคืนนี่บ่แมน
เพราะว่ามันกับยังหลายมืออยู่เนาะพอจอยเนาะ
คันพ่อกำกานี่บ่เอามาแม่นบ่พ่อจ้อย
แมน บ่คันเลขที่ถือพ่อจ้อยว่าฝันสุมสีสุมหาคือฝันในคืนต่องวดสองมือเท่านั้น
ฝันนี่ ฝันนี่ชื่อได้เป๊ะเลยแม่น
อืม
ก็เชื่อได้เปแล้วก็คือออกเลยเลขออกอีหลีไปจังเถอะเบิ่งว่าเลขพ่อจ้อยสิออกอีหลีบ่เลขสองคู่นี่
บ่พ่อจ้อย ครับ
ค่ะ
สามแปดกับห้าแปดพ่อจ้อยฟันทุ่งเลยยายได้ยินแล้วว่าเลขสิออกตัวใดยายเจ้าฟังข่อยฝันแล้วนี่ยายเชียงใหม่เชียงรายครับ
ครับ
เป้ามา เอฟ ซี กำลังถ่ายอยู่หรือว่ามันสิมาคือของพ่อจ้อยก็ได้พ่อจ้อยนี่สิสิซื้ออยู่สองคู่เดี๋ยวจะว่าพ่อจ้อยลักซื้อพ่อจ้อยสิซื้อสามห้าแปดตัวหนึ่งเด้อ
โอ้
สามห้าแปด
แมน
สามห้าแปดก็สามห้าแปดสามเหรอพ่อจ้อย
แมนครับ
ตัวเดียวกัน
แต่ว่า ห้าลังเทียมันบ่ตรงตัวมัก
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอา
มันคือมาดูแท้สิที่สามมันสิมาอีกบ่งวดนี่
อืม
เออคันมันมาอีกนี่มันสิเป็นห้าเป็นสามแปดห้ารถเดี๋ยวนี้มันคือมาดูกี่ยังก็ดอกกระเดียแท้เบิดปีบ่จุดตลอดปีตลอดชาติบ่บ่รักร้อยก็ได้
สามบ่หนีบ่ติ
เขาลามไว้แล้วพ่อ
สิแม่นตัว
ไหนเราเอาพ่อจ้อย
เอาเด้อผู้ใดอยากได้เงินแต่จะปากเว้าค่อยๆเจ้ามือสิได้เงิน
อ๋อพี่น้อง
แต่นี่พ่อจ้อยก็เก็บเงินบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้
อย่าพูดดัง
แมน
อย่าเว้าดัง
ย
อย่าเว้าดัง
อย่าเบาแห้งเฝ้าไปหาซื้อไว้ครับ
ถูกอีหลีพ่อจ้อย
แปดสามแปดห้าตัวพ่อจ้อยมักห้าแปดสาม
พ่อจ้อยเน้นพ่อจ้อยย้ำ
ไปเฝ้าไปบายมันเฝ้าไปดึงมัน
พ่อจ้อยมั่นใจหลายปานใดงวดนี้ครับพ่อจ้อย
เบิดเลย มีเท่าไหร่เอาเบิดเลย
มีเท่าไรมั่นใจ
แมนครับเบิดเลยบ่ต้องทดบ่ต้องง้อไว้
คันว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันน้อยอันบ่
แมนครับ เพราะว่าเฮ็ดจังไดพ่อจ้อยกับบ่หนีจากเลขซุ่มนี่เลขเจ้าของหนึ่งขั้นแจ้งแจ้งขาวๆสิพ่อจ้อยว่าถูกแน่นอน
ตัวได้พ่อถือพ่อ
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม อ๋อแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง
ห้าแปดสามห้าแปดสาม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอารอแป๊บนึงครับพ่อจ้อย สัญญาณก็บ่ดี
กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิมาอีหลีหรือมาอีเหลนกระจังเถอะเบิ่ง
สี่เจ็ดสี่เนี่ยมาจากไหนครับพ่อจ้อย
ก็มาน้ำหมานั่นล่ะ
อืม
หมากัดไก่
โอ้หมากัด
หมากัดไก่นั่น
หมากัดไก่
ไก่ชุดหมากัดไก่ เอาลงก่อนก็ได้ครับพ่อจ้อย
กระจังเถอะเบิ่งพี่น้อง ผ้าสิผ้าหัวผู้ใดครับ <laughs> สิผ้า สิผ้าเจ้ามือสิผ้าลูกค้าครับกระจังเถอะเบิ่ง
ตัวมักตัวชอบของพ่อจ้อยตัวใดกว่าครับพ่อจ้อย
ตัวมักตัวชอบนี่ก็คือห้าแปดสามครับ
ครับ
กระจังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยว่ามันออกอีหลี
มันสิออกอีหลีบ่พ่อจ้อย
อย่าว่าพ่อจ้อยบ่เล่นครับออกอีหลี
ตัวมักพ่อจ้อยตัวใดก็จ้า
ห้าแปดสามครับ โบไปใส่กระแสงห้าแปดสามตัวเก่า
สองตัวเดพ่อจ้อย
ว่าย้ายย้ายเชียงใหม่เชียงรายได้ยินนี่ สิตีคือพ่อจ้อยบ่
ถ้าสองตัวเดจ้า
แปดสาม ห้าแปด
เท่านี้
แมน เรียกพ่อจ้อยหลายคู่ก็จริงอยู่แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ให้มีทางเรียกอยู่
อ่า
หนึ่งกรกฎาคม
ขั้นผู้ใดไปนะพ่อจ้อยนี่ลำลำเรื่อยๆเฮ่งเฮ่งครับ ผู้ใดบ่ซื้ออยู่ซื่อๆคือแขวทั้งๆอย่าปากอย่าเบ้า
คันผู้สีซื้อ
บ่ต้อง คันผู้ที่ซื้อนี่ฟ้าวแล่นเลย
ตัวใดพ่อจ้อย
ห้าแปดสามเลขสามตัว แล้วก็แปดสามแล้วก็ห้าแปด
เท่านี้นะพ่อเนาะ
แมน
หนึ่งกคหกแปดเด้อเอฟซี
แมนครับ เลขหมา ผู้ใดก็หูจักว่าไก่เป็นหยัง ไก่น้อยมันเป็นหยังหมามันเป็นหยัง ยายพ่อจ้อยได้บอกหลายเที่ย
เลขสุนัขตัวใดก็พ่อ
เจ้า เจ้าเมื่อมันก็ส่งสีซ่อมสีแนมอยู่
เจ้ามือส่งสีลัดบ่
แม่นแล้วเที่ยวแบบแต่เงินเขาเจ้าเนาะ กินพ่อจ่อยบ่ได้จักเที่ย
เออ
เลขสุนัขตัวใดครับ
เลข โอ้ยอย่าให้เว้าเถอะเนาะ
อืม
<laughs>
แม่พ่อจอยนี่
คือบังเนาะบันเนาะถ้าเพิ่นได้ฮู้จักนำเด้พ่อ
เออ พ่อจ้อยสิบอกไว้ซื่อๆเด้อฟังผู้ใดเบิ่งคลิป เลขหมากัดไก่นี่ มันสิเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสี่
อืม
อ่า ฮะ
แต่ว่าบ่มีในหันเด้อเก้าหนึ่ง
บ่มีก็สร้าง
<laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะ
ต่องวดมันจังสิลง
บ่มีก็สร้าง ผู้ใดฟังความฝันพ่อจ้อยได้ให้เข้าใจ
โอ้อัน
ครับ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ว่าหมาเป็นหยังไก่น้อยเป็นหยังแม่มันเป็นหยังครับ
เดี๋ยวเฮา
ไก่แม่ลูกอ่อนครับไก่หมาหมากัดไก่แม่ลูกอ่อนแต่ว่าบ่กัดแม่กัดลูก
สุดท้ายจังสิลง
ครับ
อืม
กัดลูกมัน <laughs> มันเป็นหยังก็กัด มันบ่สูนมันสิกัดบ่เอา
อืม
มันไปซื่อๆนี่มันย่างไปซื่อๆนี่มันบ่เป็นหยัง
มันต้องศูนย์บ่พ่อจอย
อ๋อก็ต้องสูนตัวอย่าให้บอกคักไปเลย
เอ้ยเฮาก็คือตีบ่เป็น
อ่า ต้องมีศูนย์มันบ่พ่อจอย
เออ โอ้มันมีศูนย์จักตัวสั่น
ก็นี่แล้ว
ครับ
เออ
หาศูนย์สี่
อ่า
หาเว่าแท้ฮะนี่
ศูนย์
อืม
ว้าย <laughs> คันบ่ศูนย์มันสิจับไก่น้อยแกล้งขึ้นน้ำฟ้าวิววิวว่ะ
โอ้
อ่า
มันต้องศูนย์แม่นบ่พ่อจอย
มันก็ต้องศูนย์ต้องกัดก็คือคนนี่แหละ
ครับ
คันบ่ศูนย์บ่กล้าดึกดอก
อืม
<laughs> อีหยังก็ได้บ่กล้าดึกกล้าส้นกล้ามนดอกพ่อจ้อยสิเว้าให้ฟังคักๆครับพ่อจ้อยพายถุงเงินพ่อจ้อยนี่ถุงเหลียงกับแบกปืนแก๊บไปครับ ฟังเบิ่งดีๆเด้อฟังเบิ่งดีๆอย่าไปตัวกันเด้อความฝันของพ่อจ้อยอย่าตัวกันพ่อจ้อยพายถุงเหลียงไปกับปืนแก๊บบอกหนึ่งพ่อจ้อยย่างไปแล้วไปเห็นรถสิบล้อจอดอยู่สามคันฟังให้ดีฟังหูแกขี้หูออกดีๆรถสิบล้อจอดอยู่สามคันสิมีพ่อชายบักหนึ่งย่างมาหาพ่อจ้อยครับ มันแค่ปอกกล้วยครับพ่อจ้อยจับที่ทางมันได้แล้ว
มันเปลี่ยนคักโพดติ
มันย่างมามันวางได้ตำรวจสิจับเจ้าที่พ่อใหญ่จ้อยซ้ำนี่มันก็ถือแล้วเลข
อืม
ตำรวจสิจับเจ้าเอาปืนมาเอาปืนมามันมาญาติเอาเลยอยู่บ้าขอเสียวไปเสี่ยงว่าเสียวไปเสี่ยงยังไงคนเสียวแบกแบกไปน้ำอยู่บ่บ่ได้บ่ได้ตำรวจสิจับ เอาไปมันก็เอาไปไว้ข้างรถสิบล้อนะหอยโอนโตนอยู่เอามันจะเสี่ยงแม่มันยังไงเสี่ยงซ่านว่าซั่น
ครับ
เขาก็เห็นคือเก่าตัวว่าซั่นเออไว้หันแล้วมันดีแล้วมันว่าวันนี้พ่อจ้อยก็เลยย่างย่างน้ำย่างไปก้นรถไปไม่จะไม่ยิ่งเตรียมรถหมอกกอกอยู่พระเจ้าก็ยิ้มมวยไม้มวยไม้แล้วซุ่มไม่ยิ่งเอาเป็นหยังคือจังพากันมาขี่รถเตรียมรถเตรียมล่าอยู่ถือเขาไล่ออกงาน
ไล่ออก
นี่ล่ะนี่ล่ะพ่อจ้อยมามานี่ล่ะถามคันนี้ก็ว่าออกไล่ออกงานถามคันนี้ก็ว่าไล่ออกงานคันที่ที่สามก็ว่าไล่ออกงาน
ไล่ออกต้องออกเนาะพ่อจอย
แมนก็เบิ่งว่าพ่อจ้อยสิตีถือหรือบ่ถือแม่เชียงใหม่นี่เพิ่นสิตีจังใดก็อดใจรอ
เดี๋ยวเราจังมาฟัง
อืมเฮาจังค่อยมาฟัง
จดจะรอโค้งสุดท้าย
อ่าโค้งสุดท้ายครับ เบ้าไปอัดเอาเลย ห้าแปดสาม ไปอัดเลยครับไปอัดเลย
ฮะ
ดู
ไปอัด
ยไปอัด
อาดเอาแล้วบ่ครับ
อัด
เอาเลย
ห้าแปดสาม
ไว้เลยบ่พ่อจ้อย
อัดเลยอัดเลยครับเพราะว่าหนึ่ง เอฟ ซี ของพ่อจ้อยเสียงแล้วครับผู้หนึ่ง คนผู้นี้เสียงเลขแม่นครับ
มันแม่นพร้อม
แม่นครับ เพิ่นฝันว่ามีคนเอาข้าวสารไปเพิ่นครับ แล้วก็เกี่ยวเขาเบิดขึ้นครับ อันนี้เป็นนิมิตที่ดีความฝันครับ ความฝันสิมีโชคมีลาภครับ เพิ่นเสียงเลขพ่อจ้อยครับ ค่อยๆครับค่อยๆไป ผู้ได้ห้าพันหกพันเจ็ดพันโทรมาหาพ่อจ้อย อย่า อย่าเบือนนาไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไปครับ
เอายกให้จักรอบนะครับพ่อจ้อยเอา
เงินสี่ห้าพันก็กินได้ด่วนอยู่พี่ครับ
ครับ
โอ
เจ็ดพันแปดพัน
เอาพี่น้อง
้ได้แล้วเนาะ
อื
อ่า
ม
เอาตามกำลังเฮาละ
ได้เป็นเดือนพ่อได้ได้เป็นเดือน
เอาหน่อยๆเอาหน่อยๆครับ
เอาพ่อหอมปากหอมคอ
เอาพ่อหอมปากหอมคอเอาไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตัวใดของพ่อจ้อยสิเอาไปที่เรียงงวดนี่
ห้าแปดสาม ห้าแปดสามนี่เอาเลย เพราะว่า เอฟ ซี ของพ่อจ้อยที่เพิ่นฝันแม่นเพิ่นเสียงเลขแม่นนี่เพิ่นเพิ่นบอกพ่อจ้อยแล้ว เลขเจ้าเขาแล้วตู้จ้อย
ครับ
อ่า เลขเจ้าเขาแล้ว
ห้าแปดสามนี่บ่พ่อเขา
ห้าแปดสาม หรือมันสิเป็นคือเก่าบ่หรือมันสิเป็นสามแปดห้าบ่
อยู่ในเดียวอันเดียวกันนะเนาะพ่อเนาะ
พูดกันยังบ่แม่น
ก็ตั้งเถอะเบิ่ง <laughs> ว่ามันสิสามมันสิตายแล้วไป
อืม
สามมันสิตายจงงองอยู่วังเก่าบ่
มันสิมาอีกบ่ติ
อยู่หลักร้อยบ่ ระวังให้ดี ผู้ใดซื้อห้าแปดสามแล้วก็ซื้อสามแปดห้านำ
เอาฟังเอาได้ครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
พ่อจ้อยบอกจังซี่ เพราะว่าพ่อจ้อยยันบ่ได้ตัวตรงๆมัน ตัวนี้เป็นเลขบนล้านเปอร์เซ็นต์ พ่อจ้อยบอกเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องต้อง
แต่ว่าเลขหมากัดไก่จับสิทธิ์ขึ้นท้องฟ้านี่เลขล่างล้านเปอร์เซ็นต์ตกลงที่ดินดังบับครับ
เลขหมา
ก็คือกันกับหนูครับ
เลขหมาบ่พ่อล่าง
แมนครับ เลขหมานี่เป็นล่างล้านเปอร์เซ็นต์
เอาลงซะครับพ่อจ้อย
อืม พ่อจ้อยก็ เว้าอย่างสุดๆเจ้ามือก็จะเฝ้า <laughs> จะเฝ้าย่านจะเฝ้า
พ่อจ้อย
อย่าเฝ้าอัน
บนตัวใดก็จ้า
ห้าแปดสาม คันผู้ใดบ่มีเงินฟาดมันตัวเดียวนี่ ห้าแปดสามแล้วก็ซื้อ แปดสามแล้วก็ซื้อห้าแปดครับ
ล่างเด้บัดนี้พ่อจ้อย
ล่างเนาะ ล่างนี่มันเป็นเลขมาแล้วอย่าให้พ่อจ้อยบอกหน่อย ให้ทนไว้สักตัวนะ
พ่อจ้อย พ่อจ้อยบ่อยากเว้า เว้าจักหน่อย
มันถือแล้วมันถือทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะเดี๋ยวนี้
จงจงล่างไว้นะพ่อเนาะ
อย่าเฝ้านะเจ้ามืออย่าเฝ้าเขียนไว้นะ
บนตัวได้ก่อนพ่อจ้อย
บนนี่ห้าแปดสามครับ
ผู้งบหน่อยทุนหน่อยนะครับ
ผู้งบหน่อยทุนหน่อยก็คือแปดสามห้าแปดครับ มีซ้ำนั่นก็ซื้อก็ซื้อบ่ถือซ้ำนี่ก็ยังสิไปซื้อซ้ำเลย
หาผู้คนอยากได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยครับพ่อจอย
อ่าเบิ้งหมาเอาครับ เบิ้งหมา
โอ้ยพ่อจ้อยมาบอกดอกพี่น้อง
หนึ่งกรกฎาคมนะครับพี่น้อง
ก็เบิ้งเอาครับ เบิ้งเอาพอจ้อยอดบ่ได้พอจ้อยก็สิบอกคือเก่าแหละครับ
เอามาดูดูเอาเนาะ
แม่นครับ
<laughs> มาดูดูเอา
อีกสองสามมือมาอีก
ย่ำให้ตะบนเด้อนี่ล่างก็มีแต่ว่าหมาเลขหมาเลขหมาอยู่นี่
สังเกตเอาตัวเนาะ
หมาเป็นหยังติ
ย่อมยอย่อมยอสิบอกก็บ่บอก
อืม
ข่าวโค้งสุดท้าย
เลขหมามันมีอยู่สี่คู่เท่านั้นแหละ
มีตัวไหนนะพ่อบอกสู่ฟังนะ
ยังมีแต่ผู้ปองปองอยู่มา
หนึ่งสองสาม
ไก่มันเป็นหยัง
ไก่เป็นเก้า
ถามเท่านั้นล่ะถามเท่านั้น
ไก่มีสองขาจิบ่สองบอกพ่อจอย
ไก่น้อยมันเป็นหยัง
เก้าสองอีกบ่ติ
หนึ่งบ่
ไก่น้อยมันเป็นหยัง
พ่อจ้อยว่าเป็นหนึ่งที่วังหัน
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
นั่น เก้าหนึ่งพี่น้อง
อ๋อ
ไก่มันเป็นหยังหมามันเป็นหยังอ่า
มาเป็นสี่บอก
มันซื้อได้แค่สองคู่เท่านั้น
เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
พ่อจอยกักอยู่เด้อ
มันซื้อได้เพราะมัน
พ่อ
พี่น้อง
ซื้อได้แค่สองคู่เท่านั้น
จ้อยให้แบบกักๆนี่ล่าง
พอตัวมาถืออีกถือกี่หลีถือข้างบนข้างล่างอีกงวดนี่
พ่อสิมานี่บอกพ่อ
แมนถือแค่สามตัวอีก
ไว้กักไว้
ถือข้างแท่งตัวใดพ่อถือข้างแท่งน่ะ
เออขั้นมันเป็นบ้ามันสิออกสามห้าแปดกลับหลัง
ครับ
พ่อจอยมีความสุขเลยมาเนี่ย
น่ะ <laughs> มีความสุขครับ
ว่ามีเองได้นอนกอดเงินอ้นต้น
รับทรัพย์ก้อนโต
เป็นเงินเกียบล้านเนาะ
อยู่เนาะ
ครับผมเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ มีความมั่นใจหลายครับงวดนี้เพราะว่าเลขพ่อจ้อยเขาแล้วมันสิเขาต้นเนียงครับ
วัน งวดนี้กี้นี่ที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง
แมนครับถือทั้งบนทั้งล่างครับคันบ่บ่เสียมากครับมากินกับสวยน้ำพ่อจ้อยก็ได้ผู้บ่เสีย
พ่อจอยให้
เอาเฮาก็ถ่ายกินต้มไก่สักคนเป็นหยังล่ะ
พ่อจอยให้โค้งสุดท้ายหาครับคุณ
โอ้ยจัดการเลยครับ <laughs> พ่อจ้อยสิจับให้แต่ว่าสิให้พ่อจ้อยขายพ่อจ้อยบ่ขายเลย
เบียร์จักลังหนึ่ง
พ่อจอยถ้าถ้าที่ได้กินนี่ปล่อยให้มันต่ำต้นไม้เองแมันบ่จังได้กินบ่
แม่นหรือหมากัดไป <laughs> หมากัดก็บ่ตายแม่ในความฝันแม่
ครับ
ไก่ยังปืนขึ้นมาเป่ายังปืนขึ้นมาอีกโอ้ร้ายขนาด <laughs> เด้อพ่อจ้อยพ่อจ้อยสิบอกบอกไว้ซื่อๆนี่
ครับ
เลขหมา
ครับ ฟังอยู่พ่อ
พ่อจ้อยอดบ่ได้
บอกเลยพ่อบอกเลยถ้าฟังอยู่
เอา
อดบ่ได้แล้ว
เจ้ามือ
โอ้บ่ได้แล้ว
เจ้ามือก็ให้หูตึงจักหน่อย
ครับ
อืม
จะได้ยินเด้อเจ้าเมื่อ
เก้าหนึ่งครับ
นา
นานบอกแล้วตัว
น
แล้วสี่เก้าครับ
ตัวได้ก่อนครับพ่อจอย
สี่เก้าเก้าหนึ่งครับ
สองหางบ่พ่อ
แมน
นี่คือตะลุมเด้อพี่น้องพ่อจ้อย
อ่า
เว้า
เปิดเผยแล้ว
เว้าเว้าค่อยๆก็ได้เพราะพอจอยมันสิอั้นตัวใดก่อนครับ
เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่งสี่เก้าครับ
เก้าหนึ่งสี่เก้าเด้อ
ครับ
สี่เก้ามีแล้ว
เอฟซี
หนึ่งกรกฎาคม
เก้า
อ่า
หกแปดนี่เด้อพี่น้อง ชุดล่างมันบ่พอจอย
เนี่ย สุดล่าง
ชุดบนนะครับพอจอย
สุดบนนี่ห้าแปดสามครับเฮ็ดจังไดก็บ่หนีดึงไปไสก็บ่ไป <laughs> แม่นผู้ใดสิว่าซื้อตัวใดแปดสิบล้านก็บ่ไป <laughs> แม่นครับ
ตัวนี้ แน่นจริงๆแล้ว
อ่าแน่นิ่งติ้ง
ครับ
คันมันตีตะปูก็ตะปูแปด
ห้าแปดสามนี่บ่พ่อ
แม่นห้าแปดสามครับ
แม่นไปแม่นไปง่ายไปออกอยู่ไสก็สิออกตัวนี้ละ
ไปไสก็สร้างมันออกอยู่ไสก็ตาม <laughs> บ่ว่าแต่เจ้าสิจอนบ่จอนกันเรื่องของเจ้า <laughs> ออกตัวนี้คือเก่า
ครับ
บ่ว่าดึงไปไสก็บ่ไปหนึ่งพ่อจ้อยแต่ฝันได้เลขควมนี่พ่อจ้อยสิสิได้เลขตัวนี้สิมีความสุขตลอดเลย
อืม
สิมีคนมาหาพ่อจ้อยเมื่อวานนี่คันก็อย่าอย่าวายพ่อจ้อยแล้วพ่อจ้อยเอ้ยออกไปพ่อจ้อยบ่เอ้ยซื้อซื้อดอกครับสิมีคนเอาเงินมาให้พ่อจ้อยครับถือหกแสนครับ
อืม
โอ้
ถือเลขสามตัวหกแสนครับ
ควรว่าหันบ่พ่อจ้อย
แมนครับมาเมื่อวานเอาเงินมาให้พ่อจ้อย
อุ้ย
ซอยพ่อจ้อยไปสามหมื่นครับ
โอ้แสดงความยินดีนะนำเด้อพ่อเด้อ
ครับผมซอยพ่อจ้อยสามหมื่นครับ
อืม
ครับ
พอจอยบ่รู้ว่าเราได้น้อยได้หลายนะครับ
อ่า ซอยเขาไอ้เพิ่นว่าจังได
อ่า
ซอยน้ำใจที่เมียรักหนีครับ
แต่ว่าบินน้ำเหล้าน่ะเอาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับ
แมน
ถืออีหลีจ้าเห็นอยู่
ขั้นเอาบินขั้นเอาบินเบิ้งให้ได้นี่พ่อจ้อยสิให้เบิ้งเทิงหกบินเลยครับ
แต่ว่ามันเป็นอัน
เดี๋ยวผู้ลางคนเป็นโรคหัวใจมันจะยากอีกครับ
ออกอากาศบ่ได้
ครับ
พ่อจ้อยถือเลขสามตัวหกร้อยครับ
โอ้ฟังเอาได้ครับสามตัวตรงสามตัวตรง
อืม คันผู้ใดว่าเสียขี่รถมอไซค์มาครับ มาเบิ่งครับ
คันอยู่ไกลเนาะ
แม่นเน็บอยู่หญ้านี่แหละบ่เน็บตรง <laughs> นอนเฝ้าบินเลขอยู่นี่แหละหรือว่าสิพ่อจ้อยสิพาไปเอาเงินเลขแล้วก็สิ
เย็บอยู่ไผ่หญ้า
พ่อจอย
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ <laughs>
เพิ่นว่างวดก้อนให้ตัวใดว่าซั่นพ่อจอย
เออ
เพิ่นว่างวดก้อนให้ตัวใดคือถือกว่าซั่นงวดก้อนให้ห้าหกศูนย์
งวดก้อนน่ะพ่อจ้อยตัด
ครับ
ตัดลงเหลืออยู่แปดเก้ากับหกศูนย์ครับ ผู้ใดบ่เสียก็แสดงว่าผู้นั้นตาฟางครับบ่เห็นครับ ผู้ใดบ่ซื้อบ่หยังก็สร้างโอ้ยบักหาหัวล้านมึงอย่าขี้คุยอะไร <laughs> ก็เว้าไป บ่คุยมาหาพ่อจ้อยโลดครับคันผู้ใดว่าพ่อจ้อยคุย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกับท่านบ่ได้ด่านะครับ
มานั่งมานั่งเว้ากันครับ
บ่ได้ด่าพ่อจอย
กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ให้เอฟมินครับเพราะว่าหนึ่งเพิ่นก็สิบ่มีค่าน้ำมันมาหาพ่อจ้อยจังซี่ล่ะ
อ่า
ครับ
เพิ่นบ่มีค่าน้ำมันมาอันนั้นดีกดไลค์กดแชร์เพิ่นครับผู้ละแชร์ผู้ละแชร์ผู้ละแชร์คันวังเจ็ดหมื่นคนหรือผู้ละแชร์นี่ก็สิได้หลายเติบอยู่เดะ
ก็สิพอได้ค่าน้ำมันอยู่ดีเนาะพ่อจ้อย
ครับผม แม่นครับมีทีมงานทีมนี้นี่มาออกพ่อจ้อยดูอีหลีครับ
ครับ
จ้า
ดูครับ ผู้ใดว่าบ่เห็นนี่ให้เบิ่งทีมงานนี่ครับ
เอา
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่
ถ่ายคลิปครับพ่อจ้อยเอาบัดนี้
เอาถ่ายคลิป
เอาอันนี้บัดนี้เอา
ผู้ใดเงินหน่อยๆครับ
อืม
แคนแคน
เอาถ่ายคลิปพี่น้องบ้านเบิ้งอีกรอบรอบสองรอบสาม
ห้าแปดสาม
อืมแคปหน้าจอไว้
แคนแคน
ห้าแปดสาม
แคนแคน
อ่าห้าแปดสาม ฟาดมันเลย บ่เฮากับเขาละ <laughs> หัวซักควบขวมลง
แต่ว่าเลขมาพ่อจ้อยบ่ให้เขียนลง
บ่
ครับ
ผู้ใดก็ฮู้จักคือตัวว่าหมาเป็นหยัง ว่าไก่เป็นหยัง
มากัดไก่
มันหน่อยๆนึง อ่า คันลงมันก็สิ คันมันติดเก่าแล้วมันก็สิเตรียมสิอันเบิด <laughs>
เอาพ่อจ้อยเอาเอาลงซะพ่อจ้อยบัดนี้
สงวนบ่พ่อจ้อย
เออพ่อ
สงวนไว้จักหน่อย
ครับ
เออต้องสงวนมันไว้อย่างน้อย ก็อย่าแปลนหลายจังซี่ล่ะ คันเฮาไปหาเห็ดกันมันแปลนหลายก็บ่มีติ
บ่เกิดติติ
มันบ่เกิดเฮาก็ต้องไปสีหกในเคลียไปจังซี่เพ้อเว้อเพ้อเว้อยู่ที่เกี่ยวกัน
แต่แม่นอันนี้ก็บอกคักหลายปันอันบอกพ่อจ้อย
แม่นครับ
จะเมื่ออากินมัด
คนหนองคายครับที่เอาเงินมาให้พ่อจ้อยเมื่อวานนี้ เพิ่นเบ้าซิมใส่หูพ่อจ้อยเลย
ว่าจังไดล่ะพ่อ
ถือหกแสน
ถือหกแสน
แม่นครับ
ปาด
ปาดโธ่สนุกคือเอาหลายแท้สนุก
จะเมื่อเกี่ยงนี่แนวนี้เนาะ
เอาพ่อจ้อยว่าซั่น เงินสามหมื่นเนี่ยเอาไว้ถ้าแต่งเมียได้ว่าซั่น
บูแล้วก็ใจดีพ่อเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยสิงใจเอาอีกกี่ตีเสียดอก
ประกาศ
มันจุกบ่แห้งเลยเดี๋ยวนี้ดอก
ประกาศอยู่บ่พ่อจ้อยมื้อนี้
กาประกาศอยู่ครับหัวซ่องลึบซึบอยู่ครับผู้สิมาครับ จักสิมาจังได๋มาเห็นเฮียนพ่อจ้อยแล้วสิบ่โดดดงบ่ซั่นนี่
อืม
ผู้สิมานั่น
มุ่งหยาอยู่ติ
เด้อคันผู้สิมาพ่อจ้อยสิบอกให้ครับ ให้ไม่ใจเพียแพ้ให้ไม่ใจดีครับ บ่แม่นว่าสิมาเอาแต่เงินอย่างเดียวนี่ครับ มาเอาแต่เงินก็ได้เอาแต่เงินครับบ่ได้ความดีครับบ่ได้ความดีจากพ่อจ้อยครับ ผู้ใดดีผู้ใดงาม มาได้ครับ มาอยู่นำพ่อจ้อยเลย พ่อจ้อยบ่ให้อึดให้อยากครับ แต่ขอให้ดีแต่ขอให้ฮักพ่อจ้อยอีหลีดีบ่แม่นฮักแต่เงินนี่ครับ
อย่ามาต้มมาตัวพ่อจ้อย
แม่น พ่อจ้อยหนึ่งบ่มักคนขี้ตัวครับ แล้วก็บ่มักคนกินเหล้าครับ แล้วก็บ่มักคนเล่นไพ่ไฮโลครับ พ่อจ้อยคันมาอยู่นำพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยสิบอกเก็บเงินอย่างเดียวครับ ลองมาอยู่ลองเบิ่งครับมาอยู่นำพ่อจ้อยนี่คันเป็นคนดีนี่ คันบ่ได้เงินนี่ นั่นครับพ่อจ้อยเลยครับด่าพ่อจ้อยเลยครับ
เขาก็บ่ให้ซื้อ
อืมเขาก็บ่ให้ซื้อครับ
แต่ที่แน่ๆค่ะมาตอนนี้ ดำหน้าซอยพ่อจ้อยเด้อ
มาเลยครับ มาหลายๆก็ได้แม่นบ่มาเอาน้ำพ่อจ้อยก็ได้เมื่อดำหน้าเป่ามา
นกกาพร้อม
ลกกาแล้วแล้วดำหน้าแล้วปั่นเข้ากันครับ
โอ้
พ่อจ้อยสิปั่นให้ครับ ขั้นมาสามคนกันได้ สี่สิบสอบพ่อจ้อยก็สิเอาสิบซุ่มนั้นก็สิเอาผู้ละสิบละสิบละสิบ
แต่ว่าหน้าพ่อจอยปีที่แล้วได้ได้หลายปานใดครับพ่อจอยได้
หน้าพ่อจ้อย ปีที่แล้วได้ร้อยยี่สิบห้าสอบครับ
อืมเอาพี่น้อง
มา มาดำได้แล้วแล้วก็ไปสามเขาพร้อมครับ
<laughs> ทั้งดำทั้งสามตัวนี่
แม่นเงินเป็นน้ำตกกานี่แหละก็เมียสิรักหนีครับ
โอ้ยยันยันอยู่พ่อ
ตกกาทงนี่ตาหนึ่งตาผู้หุ่นตาหนึ่งครับ
ได้ดำหน้ามันแย่แหละพ่อมัน
เมียได้ลักหนีครับ
มันแดดร้อนเนาะ
มันแดดร้อนมันวิ่นครับมันเลยลักหนีครับบ่เป็นหยังครับ ไปดีถึงสุขครับ ไปดีถึงสุขซะ
เอาท้ายคลิปก็ขอบคุณพ่อจอยหลายๆครับ
อ่าขอบคุณพ่อจ้อยหลายครับ
เอาเด้อเอฟเมนของพ่อจ้อยหลายๆนี่พ่อจ้อยภาวนาให้เลขห้าแปดสามบอก ให้ถือกี่ลี
ครับ
ให้ลำลำรวยเงี้ยงเบิดทั่วประเทศไทยครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อจอยหลาย
ครับสวัสดีครับ ตัวได้พ่อให้เถือกนะ
ๆนะครับ
ห้าแปดสามครับ
ห้าแปดสามแล้วครับ
ฟาดมาโลด
เอาฝากมันโหลดพี่น้องเอาตามนั้นนะครับ
อืมเลขหมาก็สิฮู้จักตัวเลขหมาเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณพี่น้องเอฟ
มันเลขคน
ซีนะครับ
เอาขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ
เด้อ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ
แนวทางพ่อจ่อยนะครับ
นั่นแบบพิจารณาเบิ้งนะครับ มักกะจัดคัดกระพานนะครับถ่ายคลิปกับ